โอเคครับกราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Identity V นะครับ พอดีเนี่ยผม จริงๆเนี่ยผมจะมีอัดคลิปนะครับเนาะก็เดี๋ยวแจ้งข่าวสารเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกมเศรษฐีไม่มีอีเวนต์มาคั่นนะครับ ก็ผมก็จะลงคลิป Iden วันพรุ่งนี้แล้วก็วันพุธ นะครับเนาะอ๋อเราก็แจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ ทางด้านของ เกม Iden วันพุธวันพฤหัสนี้จะมีการอัปเดต patch เนาะซึ่ง patch ที่เราจะอัปเดตก็น่าจะเป็น patch ของ ลูกแก้วใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกแก้วที่ 18 นะครับ มีผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมา เป็นลูกแก้วนี้ของ โคนันหรือจะมาเป็นนักแกะเอ้ยไม่ใช่นักแว็กซ์เนาะคืออะไรนะมันชื่อตัวอะไรวะ แว็กซ์ไอที่ว่านักเคลือบอะไรที่มันเป็น มีน้องสาวอะไรนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนั้นนักแว็กซ์ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิด อัปเดตยังไงวันพฤหัสก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีน้องเนาะแต่ว่าจะขอกำหนดการประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันอังคารก็คือจะเป็นคลิปนาเกลือเดอะซีรีส์นะครับเนาะ นาเกลือเดอะซีรีส์ EP ที่เท่าไหร่เราจะไม่ได้นะต้องขออภัยเดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะแล้วก็ วันพุธเนี่ยก็จะเป็นการ ลงคลิป เกี่ยวกับ Tier S นะครับเนาะ Tier S วูชางนั่นแหละครับเนาะก็จริงๆแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวของ Tier S วูชางไปเลยในตัวนะครับเนาะก็ในที่สุดผมก็ทำความฝัน 3 ปีสำเร็จแล้วนะครับเนาะจริงๆแล้วผมเนี่ยเริ่มแต่ตั้งแต่ช่วง ต้นปีที่แล้วนะแต่ว่ารหัสนี้เล่นมาประมาณ 3 ปีนะครับพฤศจินี้ก็ครบ 3 ปีแล้วนะครับนะ รหัสนี้ผมเริ่มเล่นช่วงประมาณวันไม่ใช่ประมาณเลยแหละวันที่ 1 เมษายน เอ้ยไม่ใช่แหละพฤษภาคมเนาะ 2563ไหมนี่64นะครับคือปีที่แล้วนะครับคือช่วงนั้นมันติดโควิดแล้วก็มันจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลแล้วก็วันนั้นเป็นวันแรงงานซึ่งผม ก็ ไปซื้อโทรศัพท์วันนั้นเพราะว่าวันนั้นครอบครัวผมก็หยุดงานพอดีอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาก็เริ่มไต่แล้วก็เปิด YouTube ประมาณช่วง มิถุนาประมาณนั้นแหละครับนะก็เริ่มแบบ ทำลงคลิปลงช่องจริงเริ่มทำคลิปลงช่องก็ช่วงมิถุนายนนะครับเนาะก็ไปย้อนดูได้นะครับกดในช่องผมแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะมันก็จะมีวิดีโอที่เคยอัพมาเป็นต้นมาเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็ลงจริงจังก็จะเป็นช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะครับอันนั้นก็คือแบบเริ่มลงกระเตื้องช่องแบบจริงๆเนาะที่ผ่านมาก่อนหน้าก็อาจจะไม่ได้ลงแบบลงหายแล้วก็ลงหายไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเริ่มลงจริงก็น่าจะเป็นช่วงต้นปีแหละฮะที่มัน ลงคลิปแบบจริงจังประมาณนั้นนะครับ ผมเนี่ยเริ่มไต่มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังอยู่ประมาณ 0.2 0.1 อยู่เลยนะครับ ปัจจุบันก็ใช้เวลาสัก เดี๋ยวนะ เดือนนี้มันตุลาแล้วใช่ไหมอ่ะผ่าน ตุลามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาประมาณ 1 ปีกับอีก 5-6 เดือนประมาณนั้นนะครับ ก็ผมก็ติด tier S นะครับเนาะก็คือ top 1ใน top 10 นั่นเองนะครับ ก็แต้มปัจจุบันอยู่ที่ 9,170 นะครับเนาะ ก็ได้ตราอันดับ S มาในครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหลังจากคอยพยายามเกือบปีครึ่งนะครับเนาะผมก็ถือว่านี่เป็นจุดสูงสุดสำหรับเกมนี้แล้วนะครับเนาะผมก็จะอาจจะไม่ได้แบบไต่อยู่ในระดับ S นานนะครับ อาจจะแค่สัปดาห์นี้อาจจะตกแล้วก็ได้นะครับ คืออย่างน้อยก็แบบ คือยังไงงานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ เวลาขึ้นมันก็ต้องมีลง เวลาไต่ไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีหยุดหยุดไปบ้างอะไรแบบนั้นนะครับเนาะผมก็เลยกะว่า ก็ยังไต่อูชางรหัสนี้เหมือนเดิมเลยครับ แต่อาจจะไม่ได้ไต่แบบมากมายอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ถือว่านี่เป็นจุดสูงสุดที่ผมคาดหมายในชีวิตเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับยอด Subscribe 28 Subscribe ที่อยู่ร่วมด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังมีคนที่ไม่กด Subscribe ประมาณ 80 87%นะครับ ก็ฝากรบกวนช่วยกด Subscribe ด้วยเถอะนะครับนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดตรงมาเปิดลูกแก้วกันเลยดีกว่าเนาะ ลูกแก้วผมเนี่ยมีอยู่ 104 ลูกนะครับเนาะ ลูกเต๋าอะไรพูดผิด ส่วนลูกแก้วก็ตามที่เห็นเลยนะครับเนาะ มีลูกแก้วPromise Neverland นะครับเนาะ อย่าลืมไปเปิดให้ด้วย ไปเปิดออกนะครับเนาะ ก็จะหมดในอีก 3 วันนะครับ อันนี้น่าจะเช่นกันนะครับเนาะ ก็น่าจะหมดภายในวันพฤหัสนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถ้าคุณไม่ได้เปิดเนี่ย ระบบจะทำการเปิดอัตโนมัติให้ ซึ่ง rate การเปิดก็ยังเท่าเดิมนะครับเนาะ มันแค่อาจจะแบบว่าคุณดวงดีแล้วก็คิดไปเองอะไรแบบนั้นนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ ก็คร่าวๆเริ่มทอยกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะโอเคครับเนาะ โอเค มาดูกันว่า100แต้มจะไปได้เท่าไหร่นะครับเนาะ อ้าว ผมลืมนับไปว่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับเนาะ นับ เมื่อกี้ได้ประมาณ31ไหมเออ31ก็ประมาณ130มาเออ ประมาณ130ประมาณตีว่า130แล้วกันนะ430นะครับ อันนี้จะไม่ได้ละ โอเคครับ โอเคได้ลูกแก้วมาแล้วนะครับเนาะไม่ใช่ลูกแก้วเลยเป็นไอ้กรอบรูปเลย กรอบรูปของ ประจำซีซั่นนะครับเนาะ ก็สวยอยู่ระดับหนึ่งนะ ได้31นะครับเนาะค่าเฉลี่ยของการทอยเต่า10ลูกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ26ถึง33นะครับประมาณเนี้ยมันจะไม่มากกว่านั้นเนาะก็คือถัวเฉลี่ยแล้วก็จะออกประมาณในละแวกนี้นะครับเนาะ ประมาณ25 26จนถึง30นิดๆนะครับเนาะ ตอนนี้ได้ลูกแก้วมาทั้งหมดเท่านี้นับคร่าวๆนะประมาณ5ลูกเองไหม 5-6 ลูกเองนะฮะ โอเค แรงบันดาลใจผมได้มาแค่20เลยนะ โอเคได้มาอีก50รวมเป็น60ครับเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเนาะ โอเคยังมีลูกแก้ว Promise Neverland รออยู่นะครับเนาะ เราทอยกันต่อเลยดีกว่าเนาะโอเค ทอยถึงสัก721เนาะถ้ายังเหลืออีกก็คงไม่ทอยแล้วนะครับเพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีลูกแก้ว Promise Neverland แล้วมันจะเปลืองเอาเปล่าๆเนาะ โอเคครับจบรัวๆครับเนาะ ได้แรงบันดาลใจเพิ่มมาอีก20ครับเนาะโอเคอีก50กลายเป็น70ครับรวมของเก่าอีกประมาณ70นะครับก็จะได้140นะฮะตอนนี้ โอเคทอยกันไปต่อนะครับจะถึง721ไหมครับเนี่ย น่าจะไม่นะครับเนาะ ก็ประมาณ30 30ก็60โอ้ถึงอยู่นะ ถึง ลองคิดดูคร่าวๆแล้วถึงนะครับ คิดว่าน่าถึงนะ ถ้าไม่ได้ทอยออกมาแบบ ถ้าไม่ได้ทอยออกมาแย่เกินนะ โอเคครับเหลืออีก14ลูกเนาะจริงๆ4ลูกไม่ต้องทอยก็ได้นะจริงๆนี่น่าจะได้20นิดๆโอเค30ครับก็พอดีเป๊ะใช่90บวก91บวก30ก็ ลองท้ายด้วย2 1นั่นแหละ พอดีไหม โอเคพอดีเลยครับนะ ไหนเลยสิ ก็ทอยมาได้ไกลพอตัวอยู่เลยนะครับเนี่ย104ลูกนะครับเนาะ100ลูกก็ เดินทางตั้งแต่ ประมาณช่วงนี้ไหมประมาณช่วงนี้อ่ะ400นิดๆ430ประมาณนี้อ่ะ โอ้ก็ไกลอยู่นะเกือบ300เต่าอยู่นะ เท่าไหร่วะเนี่ยมองไม่เห็นประมาณ400นิดๆก็ ประมาณเกือบ300ประมาณ300ช่อง ก็จะเฉลี่ยก็คือลูกละ3ช่องนะครับเนาะเฉลี่ยแบบกลางๆเลยนะครับเนี่ย4 4 16โอเคไม่คุ้มเนาะไม่คุ้มไม่ต้องถอยเนาะ เก็บเอาไว้ใช้ซีซั่นต่อนะครับสำหรับใครที่อยากดองเต๋าก็เล่นให้ครบนะครับมันจะมีขีดจำกัดอยู่นะครับเนาะขีดจำกัดนี้สัปดาห์หนึ่งจะได้ก็คือ42ลูกนั่นเองนะครับเนาะโดยการชนะครั้งแรก3ครั้งแรกของวันจะไม่ถูกนับในขีดจำกัดนะครับนะ โอเคครับแล้วก็ quest ตัวละครก็จะไม่นับอยู่ในขีดจำกัดด้วยนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับลูกแก้วได้ทั้งลูกแก้วอะลูกแก้วได้ทั้งหมด9ลูกนะครับแล้วก็ลูกแก้วตรงนี้อีกนะครับเนาะโอเค มาลองสุ่มสักหน่อยดีกว่า โอเค เปิดเลยดีกว่าเนาะ อ๋อมันกระตุก โอเคมีกรอบรูปด้วยนะอ้าวมือลั่น โอเค10นาทีแล้วอะ กรอบรูปก็พื้นๆนะสำหรับผมว่าไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ แต่นี่ดูโอ้โหนึกว่ามองเว็บแรกผมนึกว่าเป็นถ้วยน้ำชา <laughs> เฉยๆนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในความคิดผมนะถ้าไม่ชอบหรือว่าไม่ได้อยากใช้อะไรไม่ได้อยากแลกกรอบรูปกรอบรูปไม่สวยไม่ถูกใจก็เอามากดตรงนี้ครับแล้วกดอย่างนี้เนาะ1อันก็จะได้200ก็ได้200เกลือม่วงเนาะ ลิ้นพัน การเปิดหลายๆลูกพร้อมกันจะช่วยให้เรา drop ของ A และ B ได้ง่ายขึ้นนะครับ มาไหม โอเคมาครับเนาะ เป็นอะไรเป็นอะไร โอเคครับ อลเวงในกล่อง โอเคได้อะไรมาเนี่ย อลเวงในกล่องก็จะเป็น เดินกดติดอะไรวะ เดี๋ยวมันกดติดว่าเล่นเลย โอเคเป็นของนักกายกรรมเนาะ แล้วก็ระดับ A บวกก็จะเป็น ป่าลึกสุดคณานะครับเนาะ แล้วก็ของนอตันก็จะเป็นไข่หินใต้ดินนะ โอเค เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวโอละเวงในกล่องให้ดูนะครับเนาะ โอเคครับเปิดเลยดีกว่า โอเคครับไม่มีอะไรครับเนาะเกลือม่วงไปตามระเบียบ เปิดมา1ชิ้นครับ เฮ้ยใส่สีทองอีกสักรอบนี่ โอ้โห เป็นเศร้า โอเคหมดตูดนะครับ แก่นแท้ความทรงจำโอเคไม่มีอะไร เปิดไป76ชิ้นนะครับเนาะ โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ นะจริงๆแล้วลูกแก้วนี้ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะ ได้อยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่า โมเดลมันก็สวยอยู่แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้ skin คือตัวละครไม่ได้เล่นนะครับเนาะ ถ้าอยากได้ก็คือลูกแก้วไอ้ลูกแก้วเนี้ยจริงๆนะผมอยากได้ทุกตัวเลยนะ แต่ประเด็นคือมันไปได้เลนะครับเนาะจริงๆก็โอเคอยู่นะ ลูกแก้วนี้ผมความรู้สึกนะถ้าเปรียบเทียบว่า part 1กับ part 2นะผมชอบ Promise Neverland part 2มากกว่านะ เพราะว่ามัน คือตัวมันเป็นตัวละครเป็นเด็กหมดเลยนะครับคือมันเป็นตัวละครที่เป็นคนหมดเลยนะครับนะ อิงซาเบลล่าหน้าอาจจะดูแบบลอยๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันเป็น hunter ปกติ hunter จะไม่มีดวงตาเหมือนคนนะครับเนาะ
逃げるなんて不可能。
แต่ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะผมว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่หน้ามันอาจจะมาแบบเบ้าเดียวแบบหน้าก็ยิ้มหน้าก็แข็งยิ้มแข็งทื่อแบบนี้ไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับเนาะ โอเคครับเนาะแล้วก็ ขอรีวิวหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นห้องของผมนะครับเนาะ ของที่ผมตกแต่งก็คือซื้อเก็บเอาหมดเลยนะครับเนาะ ก็ถือว่างบประมาณในห้องก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 จิ๊กซอว์อยู่นะครับเนี่ยผมซื้อแบบ ซื้อแหลกแหวกกระเจิงเลยนะถ้าไม่ซื้อของในห้องแบบบ้าบอไร้สาระนะผมว่าผมมีอยู่ประมาณ มันน่าจะเกือบ 40,000 จิ๊กซอว์ครับเนาะ ก็มีอ่างล้างจานก็พยายามจะตกแต่งแต่ว่าสาเหตุที่ห้องมันไม่ค่อยรกก็เพราะว่าคือมันอัดไม่ได้แล้วมันเต็มอะเข้าใจคำว่าเต็มใช่ไหม แบบมันเต็มแบบไอช่องใส่อะไอช่องโน้ตใส่โน้ตเพลงอะมันเต็มไม่ใส่แล้วนะครับเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ เครื่องประดับนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่า ยังไงให้ได้เห็นสักนิดนึงเนาะ เวลารีวิวผมจะใช้นิยมใช้ด่านโบสถ์เนาะมันจะได้เป็น basic นะครับ ไม่มันชอบหันไปอีกด้านหนึ่งโอเค ของไม้มอตันไหมครับจะไม่ผิด ไม้มอตันไม้มอตันนี่ครับนักกายกรรมเนาะ โอเคเครื่องประดับผมมีเครื่องประดับ2อันเลยนะลูกอมดาวแล้วก็อลเวงในกล่องเดี๋ยวไว้โอกาส หน้าไม่ใช่โอกาสหน้าประมาณเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะทำมารีวิวให้ดูนะครับเนาะ ผมความรู้สึกของผมต่อไม้มอตันนะตัวมันก็เป็นตัวที่ เล่นได้ดีเหมือนกันนะมันก็เป็นตัวนึงที่น่าเล่นเหมือนกันนะ คือมันเอาไว้ใช้จุกได้ดีขึ้นอ่ะปรับมาคือจุกโหดมากเลยนะ แต่ว่าถามว่ามันยังขัดได้อยู่ไหมก็ยังขัดได้อยู่นะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าไม้มอตันก็ จาก B B บวกอะไรแบบนี้ก็พอโดน buff มาก็อาจจะเป็น A อะไรนะครับเนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยเรื่องตัวของ Lucky Guy นะครับ ผมว่าตัวมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคนนิยมหยิบเอามาโยนเกมนะ ถ้าไม่ติดตรงที่ว่าคนชอบเอามาโยนเกม ผมว่า Lucky Guy ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปเล่นได้ดีเลยนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คนต้องจุกเป็นระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่จุกไม่เป็นแล้วหยิบมานะครับเนาะ ลำบากทีมเปล่าๆเนาะ โอเค ปิด AI ก่อนเนาะ เปิดกราฟิกสูงไปเลย เปิดจำลองลดรอยขรุขระ โอ้กระตุกแดกเลย <laughs> เปิดทีคือกระตุกอ่ะ กดค้าง โอเคครับเนาะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับหลุมดำแต่เป็นแบบหลุมดำไฟอะไรแบบนั้นนะ อันนี้คือบอลไฟนะครับเนาะ โอเคครับ เป็นคล้ายๆ อะไรวะ เมฆพายุฝนฟ้าคะนองประมาณนั้นไหม ฝนฟ้าคะนองอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ โอเค อันนี้เป็นคล้ายๆอะไร เป็นพายุ มันเป็นแนว คือเอฟเฟกต์บอลมันเป็นแนวพายุนะครับนะ เห็นไหมฮะ เป็นแนวพายุ อันนี้พายุไฟ อันนี้เป็นพายุฝนฟ้าคะนอง อันนี้เป็น พายุคล้ายๆพายุแบบพายุที่มัน พายุสีขาวสวยนะ ผมว่าผมชอบนะ ส่วนตัวผมว่าผมค่อนข้างชอบนะ โอ้สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ เดี๋ยวลองดูดิ โอ้ โอเค สวยนะครับ เดี๋ยวเรา teleport ไปหา hunter ดีกว่า ไปดูว่าเวลา hunter ติดเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ สวยไปอีกแบบนึงนะ โอ้ ติดไฟครับ ติดไฟเนาะ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นเพลิงด้วยนะ เดี๋ยวลองทำให้เป็นสีแนวสวยๆดิ นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ครบครับ อย่างแหลมเลย รวมพลัง3สี โอเคครับ ก็สวยนะครับ เอฟเฟกต์ผมให้อยู่ที่ ถ้าเปิดกราฟิกนะฮะ เอฟเฟกต์ก็ให้อยู่ที่ประมาณ 9 เลยนะ เพราะว่า มันสวย แต่ว่า คือบางทีมันอาจจะดูแบบเบลอๆอะไรแบบนั้นหน่อยนะ อันนี้คือแบบปกตินะ สวยอยู่นะ แบบโหมดปกตินะ เดี๋ยวปรับเป็นกราฟิกต่ำนะ นี่คือกราฟิกต่ำนะ ก็ยังสวยอยู่นะ กราฟิกต่ำ ไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก แต่ก็ยังดูดีอะ ทำไมมันไม่กลิ้งไปตามที่เราสั่งอ่ะ อ๋อ ต้องลากนี้เนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ โอเค ก็สวยอยู่นะ โอเค โอเคครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย